คืนนี้ขอให้ปลอดฝนด้วยอุ้ยบัวหนาสิมีฝนครับมือนี้แสดงอยู่ขอนแก่นครับ อยู่เลาะบางเลยหลังบ้านเลย อยู่ท่าพระขอนแก่น องค์นี้คือ อันนี้ผมขอขมาเพื่อนแล้วนะครับ ขอขมาพระพุทธรูปแล้วหลวงพ่อพระไสยองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่ขึ้นบ้านใหม่หลังนี้ครับ ประมาณ10บ้านหลังนี้ประมาณ18 ปีแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ประมาณ18 ปีแล้ว ถ้าองค์นี้ก็ อยู่ คู่บ้านหลังนี้เลยนะครับ ก็สีแดงเอาเพื่อนไว้ข้างบน อันนี้เขาไหวเดียว อันนี้ก็เป็นพระโบราณเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงิน700 ปีวัดปากน้ำบุงสะพังตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ คือองค์จริงเพื่อนนะครับอยู่ในวิหารเป็นพระโบราณแต่อันนี้เพื่อนก็ เฮ็ดพิธีพุทธาภิเษกเฮ็ดรูปเหมือน มาให้บูชาแต่ผมไปล่ำหลายปีแล้วครับ อันนี้บ่แม่นได้มาเป็น10 ปีแล้ววะ ตั้งแต่ปีแรกนั่น นะครับแต่เพื่อนก็ อันนี้เป็น พี่หนิงมอบให้ในโอกาสที่เข้า บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์ครับ อันนี้เป็นในหลวงมีพระปรมาภิไธยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่9ครับ เสด็จพระราชดำเนินในพิธีหล่อณวัดบวรนิเวศวิหาร ตั้งแต่ปี2508เอ้าพระตุนบันนันเต เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2508 ตั้งแต่พ.ศ. 2508 พระองค์เนี่ยฮะ อันนี้พี่นิ้งมอบเป็น ที่ระลึกเป็นมงคลตอนเขาบริษัทที่วลีดีไลตั้งวงปีแรกครับนี่ อาจ2508อายว่าทั้งเกิด นี่ สลักเลยทั้งนั้น เราก็จะมาเล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่อง ตำนานแต่ละองค์ที่ได้มา มาครอบครองเขาบอกว่าพระบางองค์อ่ะ มีเงินขันบ่มีบุญ ต่อเพิ่นบ่มีวาสนานี่ก็บ่ได้ครอบครองด้วยครับ พระพิฆเนศเราเอาห้องขึ้นห้างพระบอก
เขาบอกคนนี้
องค์นี้ หลวงพ่อบุษราคำในเข้าค่ายอเฮาค่าอหลวงพ่อบุษราคำ เป็นอถ้ำนะครับอพระของใจเกินร้อย อันนี้ปลุกเสกเมื่อปี2549 วัดโนนสว่าง พระเก่าพระใหม่ สุดท้ายแล้วก็คือความศรัทธาของเราครับ คือตัวแทนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันก็อยู่กับเฮาถือ
โอ้ย เจ็บหลังเอาเลย
แต่พระเก่าผมหลายดี
เจ็บหลังเอาเลย มันเป็นลูกใหญ่ใหญ่มัน
อันนี้วัดด้ามพระจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้พระใหม่ครับ พอดีเลย ขันเอาไปไว้ข้างล่างกับสิบนนี้แล้วใส่ พี่น้องผมมีหอดสมเด็จปากน้ำ